สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาชวนกินส้มตำนะครับ อันนี้มันเป็นตำหมูยอเนาะ ไปซื้อมา ถุงละ30 บาทครับครกละ30 บาท วันนี้มีตำหมูยอกับ ขนมจีนเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ มากินอยู่สวนครับ กินอยู่ทุ่งนา พ่อกับแม่ ไปนาอีกที่หนึ่ง นะครับ เนาะ กินข้าวด้วยกัน ฝนจะตกแล้วครับนี่ เมฆครึ้มมาเชียวมืดๆแล้ว มือล้างมาแล้วนะครับ ได้ขนมจีนเหมือนเดิม นะครับ มาลงมือเลยครับ อ๋ออันนี้มีน้ำส้มด้วยแก้วละ20นะครับ น้ำส้มปั่นเนาะ ชื่นใจ มาลงมือครับ นี่ทุกคน ผักบุ้งนาครับ อร่อยอยู่นะ มันมืดไหม มาเด้อทุกคน อร่อยครับ อันนี้เป็น ยอดมะรุมอันนี้ไปเก็บอยู่รั้วข้างบ้านปลูกไว้ ช่วงนี้ก็โควิดนะทุกคน ไปไหนมาไหนก็ระวังเนื้อระวังตัวนะครับ ฝนทำท่าจะตกมันตกแต่เมื่อเช้าแล้วเมื่อเช้าก็รินริน โอ้ย เราก็เริ่มแบบ หว่านข้าวกันแล้วแหละ นั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วง มะม่วงเกือบหล่นใส่หัวเมื่อกี้ นาข้างๆเขาก็ เอางั้นแล้ว เขาก็หว่านแล้ว <coughs> มันเหมือนไม่เผ็ดนะทุกคนแต่มันเผ็ดอ่ะ บรรยากาศดี วัวอยู่ในคอก มันไม่มีที่เลี้ยงแล้ว นี่กินหญ้าบด เผ็ด มันเข้ากันดีนะทุกคน ยอดมะตูม กินกับส้มตำ จะเอาน้ำจิ้มนี่ จับน้อยๆ เดี๋ยวไม่หมด พอดีซื้อมา1 โลเหมือนเดิม เปลือกมะนาว เปรี้ยวสะใจ ยอดมะตูมกินถ้ากินกับไอ้ลาบปลานี่เนาะ ลาบปลาดุกนี่นะทุกคน มันเป็นจะแซ่บเนาะ เออ เผ็ดพี่น้อง กินทั้งโอ้ใช้ทั้งมือทั้งช้อนเลย เผ็ดมาก เผ็ดเนาะ ใกล้หมดละ ไม่คิดว่าจะหมดเลยนี่ทุกคน ถั่วหวานหวาน ถั่วนี่ก็ปลูกเองทุกคน ไม่ได้ฉีดยา โอ้ยเผ็ดมาก เดี๋ยว แค่นี้แล้วก่อนเด้อทุกคน เผ็ด ไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อ ว่า จะพาไปทำอะไรยังไงจะกินอะไรเนาะ